Bring that ass back like a boom, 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 boom.
รับเติมรูบี้ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับวันนี้เราไปอยู่กับ ไอ ดี สอง นะครับผม ไอ ดี สอง นี่ที่ประกาศขายไปตอนนี้มีคนมารับช่วงต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงยุทธก็ต้องขออำลานะครับผมโดยการที่จะเข้า ไอ ดี แล้วก็เอาตัวบินนะครับผมทั้งสองตัวนี้ซึ่งผมรักมันมากนะไปตีคนใน เอ่อในเซิร์ฟแล้วกันไปตีคนใน พี วี พี แล้วกันนะครับมาดูกันว่าผมจะตีชนะหรือเปล่าโดยการใช้ตัวบินอย่างเดียวนะครับผมเออชนะหรือแพ้ไม่สำคัญนะอันนี้เป็นการตี พี วี พี เพื่ออำลานะครับคอมโบตัวบินที่ผมใช้มาตลอดเวลานะครับผมที่ผ่านมา จัดไปครับผมเดี๋ยวเราจะมาตีให้ดูนะครับ เออ มาครับผมเรามาอยู่หน้า พี วี พี ครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำคอมโบกันหน่อยกันแล้วกันเนี่ยขอรีนะครับผมมันจะเป็นต้องรีนะครับผมบอกแค่นี้ตัวบินตัวนี้เป็นหิมะนะไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับตามคอมโบของเรานะครับเราจะใช้สองตัวครับเดี๋ยวผมจะตีสักห้าครั้งนะครับเออสรุปแล้วเมตาปัจจุบันเราใช้ตัวบินไหวไหมเออ ผมจะตีสักห้าแมตช์นะทุกคนผมจะตีสักห้าแมตช์นะแล้วมาดูว่าเราเนี่ยจะจะได้หรือเปล่านะเออห้าแมตช์ของเราเนี่ยจะจะชนะสักกี่แมตช์นะโดยการใช้ตัวบินแล้วก็โดยโดยที่เราเนี่ยเลือกเลือกด้วยนะเลือกทีมตีนะโอ้โหเรียบร้อยครับตัวบินผมไม่ออกว่ะตัวบินผมไม่ออกเฉยว่ะทุกคนโอ้โหเรียบร้อยครับตัวบินผมโดนติดงานนะโอเคมาลุยครับผมเราต้องกดช่วยด้วยนะเออหนึ่งเกมหนึ่งเกมผ่านไปอย่าพัดกูนะมึงอย่าพัดโอเคครับหนึ่งเกมผ่านไปครับคอมโบคู่นะครับอำลา ไอ ดี สอง ของผมครับโอ้โห มีอาเซียมาปิดเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าคุ้มจัดๆเลยนะเจอรอนธาตุมืดผมไม่เอานะ เจอกับคนนี้นะไปเลยครับเราก็ไม่ต้องรีอะไรเยอะนะผมตีในอ่า คอมด้วยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เอออ้างอีกแล้วถ้าแพ้ก็อ้างไปเลยครับผมมาตัวบินไปครับถือว่าเป็นการอำลาไอดีของผมมาตีโชว์ไก่ให้ทุกคนได้ดูนะครับผม เศร้าใจว่ะทุกคน ไอดีนี้จะจากผมไปแล้วนะครับอืมแล้วโดนแช่เลยครับจังหวะนี้ไอ้ใช่แช่ดิโดนพัดเศร้าใจอ่ะทุกคน ไอดีนี้ผมจะจากผมไปแล้วเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรแพ้ก็ไม่เป็นไรถือว่าขนลุงเราเยอะ เราก็มาโชว์สเต็ปคอมโบตัวบินของเรา เสียดายมากเลยแต่ไม่เป็นไรครับผมมี ไอ ดี หลักอยู่นะครับผมก็จะปั้น ไอ ดี หลักต่อแล้วก็มี ไอ ดี สาม นะครับรอรอการเฉิดฉายนะครับผม ไอ ดี สาม ทุกคนเพราะฉะนั้นน้องๆไม่ต้องห่วงครับลุงมีคอนเทนต์ เกมที่สามครับนารุมิไม่เป็นไรฮะลุยกันต่อครับ อืมเศร้าใจนะโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรครับไปลุยกันครับตั้งใจตั้งใจหน่อยไปตั้งใจตั้งใจเกมนี้ต้องชนะต้องชนะโดยการใช้ตัวบินที่ผมรักนะผมอัดศักยภาพเต็มหมดเลยนะตัวบินนะเออมาจัดไปนะครับผมเออแต่ถ้าผมเล่นในโทรศัพท์ผมว่าผมผมชนะเยอะผมชนะเยอะจริงๆอันนี้เล่นในในคอมต้องมีบ้างต้องมีบ้างนะเออไป ไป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  go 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 มาลุยลุยเพื่อนมามาย่อจงย่อจอมั่วไปหมดแล้วครับตอนนี้ปล่อยตัวไปโอเคครับผมสวยสวยไปไปครับมาลุยลุยลุยการบินยังไงไม่สนใจตอนนี้เราลุยอย่างเดียวครับเบ้าหน้าอยู่ไหนไปโอ้โหเพิ่มแร่ติดดีมากครับฝั่งตรงข้ามไม่เป็นไรครับตัวบินเราทำงานอยู่ตอนนี้โอเคไปไป go go ลุยครับทุกคนนี่โอ้โหโดนแช่ว่ะโดนแช่แล้วเจ็บครับตอนนี้โดนแช่แล้วเจ็บเลยครับผมไปลุยครับ มาลุยกันต่อครับตัวบินของเราจะดันได้ไหมโอเคเขาอมตะอมตะมาครับอมตะมาครับโอเคตัว บินดูผมไม่ออกเลยนะติดเพิ่มแร่ครับผมอ่านี่แหละครับข้อเสียครับข้อดีอยู่ตรงไหนก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับสำหรับคอมโบตัวบินของผมนี่ครับผมมาเรียบร้อยครับ คลิปสั่งลา ไอ ดี สอง ของผมนะซึ่งใครคนที่ได้ไปเขาก็มองแล้วว่าคือ ซื้อไปก็สามารถใช้ได้ทั้งทั้งปีทั้งชาติอ่ะเออสามารถเล่นได้ทั้งปีทั้งชาตินะครับผมเออบอกได้เลยว่าของจัดหนักจัดเต็มแน่นๆเลยครับมาไปกันต่อครับอีกสักหนึ่งเกมแล้วกันนะครับจะไหวหรือเปล่าเกมเกมนี้เขามีตัวบินป่ะผมก็ลืมอู้เขามีตัวบินด้วยทุกคนผมลืมดูครับมัวแต่พูดโอ้โหมัวแต่พูดว่ะเพื่อน โอ้เรียบร้อยว่ะเพื่อนมัวแต่พูดโดนซะโดนซะเขาก็มีตัวบินผมก็มีตัวบินไงเออสวนกันไปเลยจังหวะนี้สวนกันไปเลยเพื่อนสวนกันไปเลยโอ้โห ผมลืมดูครับคลิปนี้ไม่เอานะคลิปนี้ไม่เอานะเออ แมตช์นี้ไม่เอานะถือว่าถือว่ากูพัดก่อนโอ้โหตายก่อนเลยครับไม่เป็นไรครับมาอีกสักหนึ่งเกมครับ <laughs> เศร้าใจอะถึงแพ้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราตั้งใจจะมาใช้ คอมโบ คอมโบอยู่แล้วมาเจอกับทีมนี้ครับ ไม่เป็นไรครับถือว่ามาโชว์การแจกแต้มแล้วกันนะครับทุกคนเศร้าใจครับมาไปกันต่อเลยครับสักเกมหนึ่งนะครับปึ๊บปั๊บชับชับชับมาชิบชิบชับชิบชิบชับชิบชิบชับชิบชับไปลุยครับมาลุยลุยลุยแช่เลยแช่เลยครับจังหวะนี้โอเคสวยเพื่อนสวย มาไป ไปครับผม เราก็เอามาตะใกล้ๆใกล้ๆป้อมเราเอามาตะไว้ก่อนนะเออเดี๋ยวถ้าเกิดบอสมันไม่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 เสียหายอะไรเนี่ยเราก็อาจจะได้ป้อมไหวนะครับอ่าเห็นปะเออไอ้ตีอีกทีอีกทีอีกทีนึงอีกทีนึงเออเห็นไหมนี่คอมโบคู่บินครับถ้าเกิดเลือกดีๆเล่นดีๆคือแบบไม่แบบผมอ่ะคือผมมาเล่นแบบชิวๆนะครับเล่นดีก็คือกินง่ายๆกินนิ่มๆเลยนะครับอีกสักหนึ่งเกมแล้วกันนะครับเพื่อ เป็นการสดุดีให้กับ ไอ ดี ของเรานะครับเออมา ไป อันนี้เขามีตัวบินนะผมขอรีแล้วกันนะครับเออมาเจอกับคนนี้ครับบันบันไม่เอาครับข้ามครับ ไม่เอาครับข้ามครับบันบันอ่ะเจอคนนี้ครับไปลุยครับ ลุยครับถือว่าเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้วนะกันครับคอมโบตัวบินเพื่ออำลา ไอ ดี สอง ของผมนะครับโอเคครับ ฝากน้องๆติดตาม ไอ ดี นี้ต่อไปด้วยนะครับไปอยู่ในมือใครนะครับเขาอาจจะทำอันดับเป็นอันดับหนึ่งของโลกก็ได้นะเอออันนี้เราก็ไม่รู้นะเออน้องเขาบอกเขาเล่น พี วี พี ไม่เก่งไงเขาอาจจะถ่อมตัวถ่อมตนก็ได้นะเออแต่ ไอ ดี นี้ถ้าเกิดอยู่กับคนมือดีๆก็ top หนึ่งสบายฮะ top หนึ่งสบายนะเพราะว่าซีซั่นล่าสุดก็จบที่ top สามตำนานนะครับผมจบที่ top สามตำนานนะเออก็ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับเออโอ้โหการบินเขาก็โหดจัดเหมือนกันนะเนี่ยไม่เป็นไรครับเราก็ไปเรื่อยๆเลยครับนี่โอเคเกมนี้น่าจะน่าจะโดนสอยครับเกมนี้น่าจะโดนสอยครับตัวการบินเขาทำงานดีมากแล้วก็หยุดหยุดห้าวิก็ติดดีนะเออเรียบร้อยครับ อือหือ โอเคครับผมก็ถือว่าเป็นคลิปอำลา ไอ ดี ของผมก็แล้วกันนะครับก็คือจับสองตัวบินมาเล่นใน พี วี พี Meta ปัจจุบันนะครับก็เล่นไม่ได้นะครับก็ต้องคือต้องมีตัวการบินด้วยต้องมีจัดทีมให้ดีนะครับผมแต่อันนี้ผมมาตีเป็นคลิปสั่งลาคอมโบตัวบินให้ดูนะครับโอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT Channel นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ